สวัสดีค่ะช่องคุณนายไอเดียนะคะ วันนี้คุณนายไอเดีย จะมาทำวิธีที่ใช้ขวดเนี่ยทำเป็นบัวรดน้ำพลังสูง ฉีดบนหลังคาบ้านก็ได้นะคะ ร้อนๆแบบนี้ ทำให้น้ำเนี่ยพุ่งไปไกลเนี่ยดูสิคะเนี่ยน้ำปกตินะคะ อันนี้น้ำปกติบีบจนมือชาเลยค่ะกว่าที่จะรดน้ำเสร็จเนาะ หัวนิ้วมือนี่ชาเลยนายเดียก็จะมาดัดแปลงนี่เลยนะคะเนี่ยทำง่ายๆนะคะเนี่ยพุ่งไปไกลเป็น10 เมตรเลยจะลดถนนจะลดหลังคาบ้าน ยืนอยู่ในร่มแล้วก็รดน้ำได้นะคะ ไม่ต้องไปเดินจ๋อใกล้ๆเลย ไปทำกันเลย อย่างแรกเลยเราก็จะใช้ขวดโค้กนะคะ โคลาโคล่านี่แหละค่ะ เพราะว่าอะไรคะทำไมต้องใช้ขวดโค้กขนาดเล็กแบบนี้ เพราะว่าเบาค่ะ ถือก็เบา แถมมีความหนาด้วยนะคะ ขวดพลาสติกเขาจะมีความหนา เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะฝาขวดกันเลยนะคะ ฝาขวดข้างในนะทุกคนสังเกตนะคะ เขาจะมีวงๆอยู่ข้างในนะคะ เราใช้หัวแรงเนี่ยเจาะนำไปก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้มีดกรีดเนี่ย ฝาเขาหนานะคะ เขาก็จะกรีดยากมากเลย เดี๋ยวก็จะไปบาดมือเอานะคะ มีดเราใช้หัวแรงนี่แหละค่ะ จิ้ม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 เป็นรูไปให้รอบเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะลุดออกมาเลย ลุดบ้องออกมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูแบบนี้เลย ที่รูนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำอะไรกันนะคะ มาดูกันเดี๋ยวเราก็เคี้ยเคี้ยให้มันเกลี้ยงเกลาสักน้อยเนาะ ลบ ขอบขอบให้มันกลมๆสักนิดนึงนะคะ เนี่ยไอ้ที่ว่าขยักขยึกขยักอยู่เนี่ยนะคะ เอาหัวแรงเนี่ยลบลบออกสักน้อยนึงให้กลมๆ เสร็จแล้วเราก็เอาสายยางที่เราใช้ฉีดน้ำทุกวันนี่แหละค่ะ เอามาตัดปลายออกนิดนึง คลิปออกแบบนี้เลยนะคะ คลิปออกหน่อยนึง เพื่อที่ว่าเราจะได้บีบสายยางใส่เข้าไปให้ได้นะคะ เนี่ยเราใส่อย่างนี้เลยนะคะ เอาสายยางเนี่ยใส่เข้าไปในฝาขวดโค้กนะ ค่อยๆหมุนเข้าไปให้แน่นๆ ค่อยๆหมุนเข้าไปให้แน่นๆนะ จะแน่นพอดีเลยนะคะ เนี่ยที่เราเจาะเข้าไว้นะคะ น้ำจะได้ไม่รั่วนะคะ เอาขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ หมุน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 ขึ้นมา แล้วเราจะทำยังไง เอาถุงยางนะ ถุงยางก๊อบแก๊บเรานี่ละค่ะ เอามาทำอะไรนะ ถุงยางนี่นะคะ เอามาฉีกเลยค่ะ เอาถุงยางมาฉีกเลยนะคะ นี่ เอาหน่อยเดียวก็พอนะคะพอดีถุงมันใหญ่เนาะ เอาน้อยเดียวก็พอฉีกเป็นแบบนี้แล้วเราก็ซับลงไปในฝาขวดเลยนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อกันน้ำซึมค่ะ นี่เราสามารถถอดได้ใส่ได้นะคะเนี่ยบัวอัจฉริยะของเรานะคะเราก็หมุนเข้าไปนะคะเนี่ย ถุงยางเนี่ยใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะคะเราเอามาทำเป็นกันซึมก๊อกน้ำก็ได้นะคะเนี่ยเราก็ยัดเข้าไปสักน้อยนึงนะให้เขาไปอยู่ที่ฝาเลยนะคะให้เขาไปอยู่ที่รอยนั่นนะ แล้วก็เราก็เอาขวดโค้กนี่นะคะใส่ลงไปเลยหมุนเข้าไปให้แน่นๆเลยนะคะลองดูก่อนเนาะลองดูลองดู อันนี้ลองดูก่อนนะคะ ใช้ได้ใช้ได้แน่นตุ๊บ นี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะไอ้นี่ลองก่อนนะคะเอาเสร็จแล้วเราถอดออกมาก่อนค่ะ มาเจาะรูก่อนด้วยหัวแรงนะคะเจาะเบาๆนะคะถ้าใครอยากให้น้ำเป็นฟอยนี่ก็จิ้มเบาๆให้รูน้อยๆนะคะเนี่ยถ้าใครอยากให้น้ำพุ่งไปไกลๆนะคะก็รูใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เนี่ย เจาะเนี่ย1 2 3 4 5 5รูพอนะคะนี่เจาะแค่5รูพออย่าเจาะเยอะนะคะถ้าเจาะเยอะน้ำไม่พุ่งนะคะนี่ก็มีทั้งรูเล็กรูใหญ่ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปไหมนะคะหมุนเข้าไป เอาขวดโค้กโคลาโคล่าของเราเนี่ยหมุนเข้าไปนะคะหมุนแน่นๆนะหมุนแน่นๆนิดนึงแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะไปลองน้ำกันเลยนะคะว่าผลออกมาจะสำเร็จไหม เอาเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ เปิดก๊อก ว้าว ว้าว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  เปิดก๊อกเลยนะคะนี่เลย ความแรงของน้ำขนาดนี้เลยนี่เลยนะคะเพื่อนร้อนๆแบบนี้นะ พุ่งขึ้นไปบนหลังคาเลยให้หลังคาเย็นให้เย็น <laughs> ให้เย็นนะพูดพลินพันกันไปสิแก้วนี่ นี่ทุกคนเนี่ยไปไกลเป็น10 เมตรเลยเนี่ยดูเหอะเนี่ยเราไม่ต้องไปยืนรถจอแล้วนะคะดูพุงโอ้ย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 สงสารต้นไม้มันน่ะโอ้ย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  ค่อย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 พุงแรงไปหน่อยนี่เลยยืนอยู่ในร่มก็รดน้ำได้ไม่ต้องไปยืนตากแดดรดน้ำแล้วนะคะนี่พุงไปเลย รดไปเลยบอนสีของเราบอนออดิบของเรานะรดเยอะๆโอ้โหแรงแบบนี้นะเราต้องทำแบบนี้ละทุกคนเราก็จะได้สะดวกสบายเนาะโห เราต้องใช้น้ำเยอะแล้วนะตอนนี้หน้าแล้งนี่นะคะเราก็ต้องรดน้ำต้นไม้เนาะถ้าไม่รดก็เหี่ยวเหี่ยวนะคะนี่ทุกคนเราก็จะรดแบบนี้เลยเนี่ยต้นไม้เราเยอะๆเนาะเราก็จะไปยืนรดเหมื่อยนะยืนรดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยน้ำไม่แรงเลยอะเพื่อนเนี่ย ถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูสิคะเนี่ย ยอดมะม่วงนี่นะโอ้โหข้ามไปถึงบ้านเพื่อนบ้าน <laughs> รถนี่ข้ามไปถึงเพื่อนบ้านกำแพงบ้านอีกข้างอีกฝั่งนึงนู่นนะเนี่ย โอ้โหยืนรถได้ไกลเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปทำกันนะคะเนี่ยน้ำก็พุ่งไปได้ไกลขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยรถถนนเนี่ยโอ้ยดูเฮอะเพื่อนๆทุกคนถนนเนี่ยแรงๆเนี่ย มีแต่ฝุ่นค่ะ ฝนไม่ตกดับฝุ่นให้มั่งเลยรถมาฝุ่นเข้าบ้านหึมหึมเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ คุณนายไอเดียก็ ฝากเขาไว้นะคะเพื่อนหัวใจเกษตรทุกๆคนที่รักการปลูกนะคะน้ำก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยนะคะไม่มีน้ำต้นไม้เราก็ไม่โตไม่งามเนาะเราก็มา แบ่งปันไอเดียกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งให้คุณนายไอเดียด้วยนะคะคุณนายไอเดียก็จะได้ นำคลิปดีๆมีสาระมาฝากเพื่อนๆกันอีกนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะกับ บัวรดน้ำพลังอัจฉริยะ ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย